เลิกงามยามดีครับวันนี้ลูกค้ามารับรถอีกหนึ่งคันนะครับผมคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินเช็คอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวเริ่มที่หน้าหน้านี้ก่อนเลยก็ได้ครับ ก็ ล้อแม็กนะครับเป็น Lenso เนาะ ดี วัน เอฟ ซี นะครับพี่แล้วก็ยางสองสามห้าเป็นล้อหน้าเป็น Lenso แท้เนาะ
ครับ
ตัวคอกนะครับเป็นเหล็กแซมเลดเนาะสูงเมตรสามสิบห้า เลดก็จะแซมในส่วนของตรงที่เป็นลวดลายสวยงามที่ไม่ได้รับน้ำหนักเนาะแต่ส่วนที่รับน้ำหนักก็จะเป็นแป๊บประปา นะครับตัวล้อบรรทุกหลังก็เป็น Lenso นะครับยาง เอ็กซ์ ซี ดี เป็นยางใหม่ เนาะดามกระบะบนล่างเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เพลาลอยเป็นของโปร นะครับส่วนแหนบนะครับก็เป็นยี่สิบมิลข้างละห้าตัว นะครับผมอ่าพวก เขาเรียกอะไรชุดโช้คไขว้อะไรพวกนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยครบหมดนะครับโช้คเป็นข้างละสองตัวตรงคู่หนึ่งเอียงคู่หนึ่ง นะครับ อ่านะครับ
สวย
มีสกีอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดสวยอยู่เนาะพี่
สวยสวยนะ ดูประจำ
<laughs> ครับผม
เข้าไปดูประจำ
แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อันนี้สองกล่องนี้ไฟเดิม
ครับผม
นะครับเพลาลอยชุดโช้คชุดอะไรพวกนี้อยู่ในกล่องหมดนะครับ
ครับ
ในกล่องนี้แล้วก็อันนี้เราเอา turn แค่ตัวล้อเดิมยาง
ครับ
นะครับนอกนั้นก็คือลูกค้าทั้งหมด
ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงพี่ไปบรรทุกก็ลองเติมลมยางดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ตัวนี้เติมเท่าไหร่นะ
ก็พี่ถ้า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 สมมุติว่าพี่ไม่ไม่ถึงสี่ตัน
ร้อยร้อยสามสิบ ไม่ถึงไม่ถึง
ถ้าสักประมาณสองตันสามตันก็ประมาณเก้าสิบร้อยก็พอ
ครับ
ใช่ครับแต่ถ้าสี่สักสี่ตันอะไรพวกนี้ก็ร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าหญ้ามันไม่หนักมาก
ไม่ไม่ไม่หนัก
ของพี่เป็นหญ้าวัวเนาะหญ้าให้วัวกิน
ตันสองตันประมาณ
เลี้ยงวัวเหรอครับพี่
ครับ
เยอะไหมครับ
ก็ไม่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 เยอะเท่าไหร่
สักกี่ตัวพี่ที่เลี้ยงอยู่
ยัง สี่ห้าตัวประมาณ
อ๋อ
ขายด้วยขายหญ้าขายอะไรด้วย
อ๋อ
ไปส่งเขา
หญ้าเนเปียเหรอครับพี่
ครับเนเปียพวกหญ้ากินมี
อ๋อ ก็เลยต้องวิ่งส่งเขาด้วย
อ่าอ่า สวยสวย
เฉพาะไอ้ ล้อมันได้กี่บาท
เฉพาะล้อหน้าเฉพาะล้อหน้าก็เดี๋ยวนะหมื่น ประมาณหมื่นเจ็ดแล้วครับคู่หน้า
นี่นะแม็กนี่นะ
ใช่ครับแม็กหน้ารวมยางมันเป็น Lenso แท้ครับ ล้อหลังก็ ล้อหลังเนี่ยตีซะวงละ หกพัน
สองหมื่น
หมื่นสอง แล้วก็ยางหลังคู่หนึ่งก็ประมาณหมื่นหนึ่งพัน
อืม สี่หมื่น
เฉพาะล้อก็ประมาณสี่หมื่นกว่าแล้วเพราะว่าเพราะว่าล้อบรรทุกอ่ะมันจะต้องแบบ ต้องต้องใช้ของดีเลยครับไม่งั้นมันรับน้ำหนักไม่ได้ครับ
เผื่อมีโอกาสบรรทุกหนัก
ใช่ครับ
มาถึงงานแล้วต้องเผื่อ
ต้องเอาไปเผื่อ
<laughs>
จะได้มีงวดรถ
ครับเอาไปหาเงินครับรถแบบนี้
รถสลิง
ใช่ครับยางหน้าเนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อแบบปกอ่าทั่วไปก็ได้แต่ว่า ยางหลังเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นยางบรรทุกเฉพาะเพราะว่ามันจะน้ำหนักมันจะลงที่ข้างหลังทั้งหมดนะครับ พอบรรทุกปุ๊บ หลังมันจะกดและหน้ามันจะเริ่มลอยขึ้นหน้ามันจะเบา
ไว้ให้ช่างเขาทำของ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นข้อของช่างบึ้งราชบุรีครับ เขาก็ดังในในเรื่องคอกอยู่ครับพี่ถ้าช่างบึ้ง
ดังดัง ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนี้ได้เลยครับคนหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นคนหนึ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวถือกุญแจคนหนึ่งนะครับ อ่ะพี่ยืนตรงนั้นได้เลยครับแดดร้อนนิดเดี๋ยวพี่ขยับขึ้นมาข้างหน้านิดหนึ่งครับโอเคครับถอดแมสได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับผมมองกล้องนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับ กดไลค์ครับ โอเคครับผมหนึ่งยกนิ้วโป้งครับพี่หนึ่งสองสามครับ โอเคครับผม
แบบตา
แสบตานิดนึงแดดขึ้นพอดี
ใช่ใช่ครับ
พี่เอาเลิกเก้าโมงเก้านาทีเนาะ
ครับ
เอาอะไรมานะ
ฮะ
เชือกอะไร
พันเชือกมา
ทำล้อ
เชือกฟางนั่นแหละไอ้เชือกนั่นน่ะเหนียวเหนียว
จะไหม้
เชือกรัดฟาง
เข้า
ใช่เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาดูให้
เข้าเบรกนี่ไหม้
พันไปเรื่อยแล้วตอนนี้รถหกล้อพี่ยังวิ่งอยู่ไหมครับ
ก็ไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งใช่ไหม
จะกลับมาทำไอ้นี่
อ๋อตอนแรกวิ่งอยู่ไหนครับต่างจังหวัดเหรอครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพ
ที่บอกว่าติดรถงวดนี่ติดคันนี้อยู่
อ๋อ
<laughs> ที่ผมคุยใช่ก็เลยให้น้อง
พี่ผ่อนคันนี้อยู่ใช่ไหม ครับครับ
ถืออีกคันหนึ่ง
ได้ครับงั้นเดี๋ยวนั่งรอเลิกด้านบนสักครู่นะครับผม
ครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวปรึกษา
ได้ครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับพี่เอาเก้านาทีเนาะ
ได้ครับ
ได้ครับผม อีกหนึ่งคันครับรถคอกอันนี้กับละหานทรายครับ ตรงเนี้ยพี่หมด โอเคลงแล้วพี่พี่หมดไล่ตรงนี้หน่อย โอเคได้แล้ว พี่หมด ทั้งแถบเลย เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับพี่เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ ลูกค้าจากละหานทรายครับคุณผู้ชมมารับรถคอกนะครับ ไปใช้งานอีกหนึ่งคัน นี่สวยๆลูกค้าบอกถูกใจมากสำหรับ ออกมาแล้วนะครับสเต็ปนี้ที่ทำออกมานะครับหน้าตาก็โดนใจก็เซลล์ก็ happy นะเพราะว่าต้องบอกว่าการทำรถพวกนี้มันมัน มันเป็นโจทย์อย่างหนึ่งที่คือเราต้องทำออกมาให้มันดีเพราะไม่ใช่รถเดิมๆไง นะฮะเราก็ต้องสั่งสปงสเปคให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าว่าแบบนี้แบบนี้รายการถูกต้องไหมนะครับแล้วก็พอทำออกมาถูกต้องเราก็โอเครู้สึกดีใจ นะครับ ขอบคุณครับ นี่ไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยเป็นไงเดี๋ยวดูตอนเบรก นี่สวยๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็ถ้าใครอยากได้รถคงรถข้อก็มาทักเซลล์ต้นได้เลยนะครับผมอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับผมนี่หน้าตาศูนย์เวลาขับผ่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละคุณผู้ชม นะครับรีโนเวทใหม่เรียบร้อยสวยงาม นะครับ มีทั้งศูนย์ซ่อมอะไรบริการครบวงจร นะครับนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่กำลังรอส่งมอบ นะครับอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าละกันนะครับอยากให้เซลล์ต้นรีวิวอะไร ทำคลิปอะไรสอนการใช้งานในเรื่องของตรงไหนที่ท่านยังสงสัยก็คอมเมนต์มาได้ละกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ